คุณผู้ชมคะพาไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้คุณผู้ชมสามจังหวัดนี้เป็นสามจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังส่งกำลังใจเพราะว่าปริมาณน้ำที่แม่น้ำปัตตานีแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำบางดาราแม่น้ำโกลกกำลังล้นตลิ่งขึ้นมาในระดับ
ครับ
หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรแล้วฝนจะตกซ้ำลงมาตามนี้เลยค่ะมีการคาดการณ์ว่าฝนจะตกหนักไปจนถึงวันที่สามธันวาคมแปลว่าสถานการณ์ที่หนักอยู่แล้วจะถูกซ้ำเติมเข้าไปอีกยะลาเป็นพื้นที่ที่ตอนนี้หนักมากที่สุดดูจากภาพแล้วเนี่ยไม่ต่างจากภาคเหนือที่เราเคยเห็นเลย คุณผู้ชมนี่คือปริมาณน้ำฝนที่ซ้ำลงไปกับน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ยะลาค่ะชาวบ้านต้องช่วยกันอพยพต้องยอมรับอย่างนี้นะว่าชาวบ้านในพื้นที่ยะลาเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานละพยายามจะถามหาความช่วยเหลือแต่แน่นอนบางส่วนยังไปไม่ถึงเช่นเจ้าหน้าที่ทหารไปแค่บางพื้นที่หรือแม้กระทั่งกู้ภัยที่เป็นกู้ชีพหลักๆของเอกชนก็ยังไปไม่ถึงแต่น้ำมันหลากแล้วอะแล้วบางที่เนี่ยสูงเท่าคออะ
ครับ อืม โอ้ โอ้
น้องผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ดูนะฮะ
โอ้
น้องผู้หญิงคนหนึ่งเดินลุยกระแสน้ำออกมา เนี่ย คือตอนนี้ถึงอกอีกนิดจะถึงคอแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเฝ้าระวังกันด้วยนะคะแล้วขอให้ส่งเสียงไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาช่วยหน่อย
อืม อ๋อ คือนี่เป็นเขตชุมชนนะครับถ้าดูจากสภาพแวดล้อมด้านหลังเป็นตัวเมืองแล้วดูน้ำสูงขนาดนี้ส่วนขยับออกมาอีกนิดนึงอำเภอที่ใกล้เคียงเช่นอำเภอยะหาคุณผู้ชมคือคนเนี่ยต้องปีนต้นไม้หนีน้ำแล้วติดอยู่ข้างบนนั้นสามชีวิตนะฮะ เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยทีม
บน
ภาครัฐเองพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในน้ำแล้วก็มาเจอ
อ่าติดบนต้นไม้ น่าจะช้าแล้วแหละ เพราะติดนาน
ติดต้นไม้
โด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 เดี๋ยวจะซูมให้ดู สามคนคนมาช่วยก็ติดเหมือนกัน นะครับ Jangan gaduh, jangan gaduh. Jangan gaduh, jangan gaduh. Ah tiga, jangan gaduh. Kalau, kalau, jangan gaduh. Ah tiga. Pergi lo, pergi perahu lo. Ah tu. Jangan gaduh, jangan gaduh, tak apa. Kalau, kalau, nanti lo, nanti lo. Nanti lo, pakai baju lo. Rumah dah ni. Tolong, tolong. ครับตอนนี้ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับถึงก็ปลอดภัยทั้ง สามชีวิตนะครับสามชีวิต แล้วก็ขอขออนุญาตแจ้งทาง
คุณผู้ชมแต่ละพื้นที่เนี่ยตอนนี้ลุ้นระทึกจริงๆบางพื้นที่นะคะอย่างแยกตลาดนัดมะพร้าวเชื่อไหมว่าน้ำมันเชี่ยวมากไม่ใช่เฉพาะยะหานะนี่ จะไปไหนแต่ละทีต้องไปแบบนี้จำเชียงรายได้ไหม
โอ้
แบบนี้เดียเลย
ภาพเดียวกันเลย
ภาพเดียวกันเลยแต่ประเด็นก็คือตอนนี้มีแต่ชาวบ้านที่ช่วยกันเอง
ครับ
น้ำแรงมาก
โอ้ขณะเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมที่บันนังสตาดูโรงเรียนดำรงวิทยานิดนึง
แรงมาก
คือน้ำเอ่อทะลักเข้ามาในโรงเรียน
อืม
และเท่าที่เห็นเนี่ยช่วยกันเองทั้งนั้นทั้งเด็กแล้วก็ครู
อืม
ดูนะฮะคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าเป็นบรรยากาศ
Hello.
ที่น้ำท่วมทะลักเข้ามาในโรงเรียนดำรงวิทยาอำเภอบันนังส
Okey,
ตา
marilah selesai pula.
และทางโรงเรียนเนี่ยต้องประกาศปิดการเรียนการสอนชั่วคราวเลยนะฮะเอา ลองดูบรรยากาศนิด
Bagi pendengar semua dah boleh kita uh, komen sikit eh, dengar gila ke.
นึง
Suara jelas tak boleh. Tekan lekat kena boleh nak bagi sikit. Tak lah ni pun uh, kalau banyak api tu ya belum duk katuk dah lah ni. Eh, kalau api hak kolah apa tu duk mula katuk dah okey. Tapi api hak eh baiklah.
โอ้น้ำสูงมาก
โอ้ แล้วดูนะฮะก็ช่วยกันเองทั้งนั้นแต่ล่าสุด
Tiga ratus ke tengok lah.
ความช่วยเหลือไปถึงแล้วคุณผู้ชมเป็นทีมตอบโต้ภัยพิบัติของพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์จากร่วมกตัญญูนะฮะล่าสุดนำทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเรือลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับนี่ล่องเข้าไปตั้งแต่ปากทางล่องไปตามน้ำแล้วปรากฏว่าระหว่างทางไปเจอวัวเป็นฝูงวัวที่ชาวบ้านเขาผูกติดต้นไม้เอาไว้
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนให้แป๊ะเข้ามาหาลูกก่อนแป๊ะ ใช่เข้ามาหาแป๊ะเข้าเที่ยวพี่จะตาย
ไม่ดูพี่ตรงนี้มันตื้นไหมเขายืนได้ปะ
แม่กับลูกครับแม่กับลูก แม่กับลูกครับว่ายเข้ามาหาเลย จับขาแล้วพี่ ขาสองข้าง
เฮ้ยตัวลูกมันด้วย
ขาเขาสองข้าง
พี่คมยืนถึงไหมพี่อ่ะ พี่คมยืนถึงไหม เย้รอดแล้วเอ้ย
แล้วเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าบาง้ตัวเนี่ยมันไหลไปตามกระแสน้ำแล้ว
เนี่ย โอ เนี่ยมันก็หนึ่งชีวิตอะพี่บินว่าอย่างนั้นอะเรือยังพอขนได้เอาขนมันขึ้นมาก่อน
อ๋อ โอ้
อืม
เนี่ยฮะแล้วก็หอบหิ้วไอ้เจ้าวัวน้อยตัวนี้นี่ยังเป็นวัวเด็กด้วยนะเอาขึ้นเรือไฟเบอร์แล้ว
อืม
เออ
นี่
ก็ล่องเข้าไป
ใจเย็นลูกใจเย็น
เห็นมีดไหมเห็นมีดไหม
อ๋อ
พี่บินมาเลยนิดมาช่วยแล้วลูก
พี่บินบอกว่าขอตัดเชือกนะชาวบ้านอย่าด่าคือเขาก็กลัวว่าวัวจะหายแต่ถ้าผูกไว้งี้มันตาย
อ๋อ
คือคือเชือกใช่ไหม เออใจเย็นลูกใจเย็น
พี่บินบรรลือฤทธิ์มาช่วยแล้วลูก เดี๋ยวนะอย่าอย่าเจ้าของอย่าว่านะมันต้องช่วยนะ คือคือถ้าน้องผูกอยู่เนี่ยเขาจมน้ำนะ
ทรมานนะครับ
มันทรมานเขา
ทรมานนะครับ
นะครับ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเข้านะให้เขาว่ายน้ำให้เขาว่ายน้ำไปหาที่เกาะหาที่ตื้นเอา
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อย่าบังแป๊ะอย่าบังแป๊ะครับ
เนี่ย นะครับ
เอาตัวเล็ก
คือคือเชือกผูกเขาอยู่มันมันมันเขาอยู่ไม่ได้นะเขาอยู่ไม่ได้
เสานี้เสานี้
นะครับตากอดเลย
เนี่ยฮะหลังจากช่วยวัวเสร็จก็เข้าไปในชุมชนไปช่วยสองตายายคือคุณตาแกนั่งแช่น้ำเนี่ยแล้วแกเป็นคือมือสั่นด้วยไง
ตากอด เดี๋ยว อ่า ตาคุณตากอดเลยพี่แอมประคอง
อืม
ต้องเอาคุณตาเนี่ยแบกขึ้นหลังนะฮะเพราะแกนั่งแช่น้ำแบบนี้สองวันข้าวปลาไม่ได้กิน
หลังนะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะตาตาไม่ต้องกลัวนะ พี่ยืนได้แล้วบอกนะ พี่แอมประคองหลังพี่แอมประคองหลังคุณตา
พาคุณตาออกมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแล้วก็ต้องเกาะหลังกันไปแบบนี้
เบียนตูดไปดิเออจะได้ยกหลังขึ้นได้ง่ายเออ ดึงเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
เหลือไป
ตากอด
ช่วยคุณตาเสร็จปั๊บก็ไปช่วยคุณยายต่อโอ้โหคุณผู้ชม
คุณยาย คุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
บ้านแกเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วคุณตาแกมือสั่นส่วนคุณยายแกป่วยติดเตียงนอนอยู่บนฟูกแล้วฟูกก็ลอยอยู่ในน้ำ สภาพนี้แล้วต้องพาออกมาทั้งฟูกนะฮะคืออุ้มมาเฉพาะตัวคุณยายไม่ได้
ไปไป
จับนี่ดิครับ จับแล้วพี่ผมผมเรื่องหัวเลยผมเอาไปผมไป
ดึงไป
เอาหัวขึ้นเอาหัวขึ้น
ไปไป
ผมขอนั่งเลยยกดิยกหันไป ต้นพี่ต้นพี่ต้นจับ
พาคุณตากับคุณยายออกมาแล้วก็ไปส่งที่อนามัยก่อนเพราะต้องตรวจเช็คร่างกายนะฮะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าแกแช่น้ำสองวันเต็มๆข้าวปลาไม่ได้กินซึ่งเบื้องต้นเนี่ยภาครัฐเขาบอกว่า ตอนนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยเฉพาะในซอยชัยโสธรเนี่ย ถูกน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีตรงไหนที่น้ำไม่ท่วมเหลือแค่ชั้นสองของบ้านเท่านั้นเอง
เป็นไงพี่พอเข้าไปเจอสภาพ
โอ้โหแล้วทางขวามือเห็นไหมอีกหลายชีวิตเลยยืนรอความช่วยเหลือจากพี่บินอยู่สภาพนี้เลย
ซึ่งเอาจริงๆในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยพี่บินลงไปแล้วเดี๋ยวจะมีบางเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่อีกหลายส่วนเจ้าหน้าที่ทหารนะคะก็จะลงไปในพื้นที่เหมือนกันประมวลภาพขึ้นมาได้เลยว่าเนี่ยอันเนี้ย นี่ในเมืองนะเรือนจำกลางยังเจอสภาพแบบนี้
อืม โอ้
ยังไม่นับรวมค่ะอำเภอเมืองบางจุดท่วมเท่าหลังคาแล้วคุณผู้ชมแล้วดูตรงนี้ โอ้โหเอาจริงๆน่ากังวลใจมาก
อืม และขณะเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมคือมันมีภาพอีกภาพหนึ่งที่เห็นว่าคนเนี่ยต้องฝ่ากระแสน้ำ
ตอนนี้นะคะน้ำท่วม
ขึ้นไปอยู่บนโอ้โหนี่จอดหลังคาบ้านตัวเองอะ
ใช่
ออกมาทางหลังคากันแล้วนะคะ
ดูสิ นี่นี่
ไปไหนต่อคะเนี่ยทางนู้นเหรอ ดูค่ะน้ำท่วมแบบขนาดนี้เลย เพราะว่าปิดมิดแล้วนะคะต้องออกมาได้แต่นี้ค่ะต้อง นั้นหลังคาออกมา ไปมาทางนี้ได้ไหมนี่ขึ้นมาได้ถึงไหมหรือว่าไปทางไหน ดูนะคะตอนนี้ ออกมาจากรูนี้นะคะ ดูต้องไป
โอ้โหนี่ต้องเจาะหลังคาบ้านตัวเองเราก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ตอนนี้นะ
ค่ะน้ำมัน
เนี่ย
คะน้ำท่วม
ท่วมไง มันออกหน้าบ้านไม่ได้แล้วพี่
เจาะปั๊บ โอ้แล้วก็ต้อง
ออกมาทางหลังคากันแล้วนะคะ
เอาอะไรหนุนแล้วก็ปีนขึ้นมาอยู่บนหลังคาแล้ว
ไปไหนต่อ
ค่ะ
ดูนี่บริเวณหลังคาชั้นหนึ่งที่มันเป็นระเบียงเนี่ยท่วมหมดแล้ว
อืม
อืม
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย